แม่ๆครับ ตอนนี้นะครับน้องโฟล์คก็แต่งตัวเสร็จแล้วก็เตรียมตัวกำลังจะออกนะครับแม่ๆ เตรียมพร้อมครับ ตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ น้องโฟล์คนะคะ พร้อมพร้อมแล้วเบนซ์เอ้ยบีเอ็มน้องบีเอ็ม
นับตั้งแต่ วันนั้น จนปัจจุบัน วันนี้ องค์เทพไทย สุขเหลือที่ เพราะเรามามี ลูกหลาน
ส่วนเราเทพทอง นึกท้อง กลัวทัพ มารอเกิดเรื่อง เพราะพี่ทำเขา แค้นเคืองกลัวจะเกิดเรื่องร้าวราน
เราโยธินขุนทัพ มาน้อมคำนับแนวหน้า ทำตามประสงค์ องค์ราชา ผู้มี ศักดาทุกด้าน
เจ้าวันนา แม่นง ดูเหมาะสม ศักดิ์ศรี ไม่ตั้งใจทำหน้าที่ สร้างแต่ความดี ทุกด้าน กุศล ส่งไม่เสื่อมสูญ บารมีบุญ เบ่งบาน
นี่ครับน้องโฟกกับไอ้เฟลนะครับรับบทเป็นลูกครับพี่น้อง ของนาตยากับรามินทร
ถวายบังคมเสด็จพี่ด้วยพะยะค่ะ
เจริญสุขเทพทอง ทำไมกันสีหน้าตาเจ้า ถึงได้ดูเป็นกังวล ทั้งๆที่ตอนนี้เราน่าจะมีความสุข ดูสิเนี่ย หลานเราทั้งสองคน ลูกของนาตยาและกรามินทร กำลังโตและน่ารักแบบนี้ เจ้าเนี่ยจะมากังวลอะไรอีก
เสด็จพี่เรื่องหลานน่ะก้าหม่อมฉันดีใจอยู่แล้วแต่สิ่งที่กังวลใจ
ไอ้หนูรางวัลใครดิมนูนลูก
เสด็จพี่ครั้งที่เสด็จพี่นั้นจัดการประลองขึ้น
รางวัล
หัวมุมเมืองต่างๆฟังก้าหม่อมฉันก่อนสิพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
ไอ้หนูถามเขาด้วยให้น้องโฟกหรือให้
เอ้า
ไม่ฟังแล้วต้นเดือน
มนเสกเดี๋ยวจะไปติดผิดกันนะ
ถามแล้วก็ไม่คุยกัน
ไม่คุยขอบคุณครับ
ห่วงตังมากกว่าน้องนะเนี่ย
เออ กูห่วงเงิน
ขอบคุณนะครับขอเวลากันสักนิดหนึ่งครับ
ขอบคุณครับ ไม่ห่วงได้ไงค่างวดรถมาแล้ว
เสด็จพี่
ขอบคุณครับขอบคุณ
ฮะ
หัวมุมเมืองต่างๆเนี่ย ประกาศเอาไว้ว่าเราเนี่ยจัดการประลองแบบมวยล้มต้มคนดูและเมื่อครบกำหนด1 ปีจะกีทากองทัพมาตีเมืองเราไงเสด็จพี่
นี่เรื่องนั้นเจ้ายิ่งไม่ต้องกังวลใหญ่ เรามียอดฝีมือ
ทำไมกัน
พบกับศิลปินรับเชิญอีกท่านหนึ่งครับ
ทั้งสองคน นาตยารามินทร
น้องเบียมครับพี่น้องนี่
แผ่นยอดสองแผ่นดินเลยนะพะยะค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
นะ
มีลูกกี่คนเนี่ยโอ้โหร้องแข่งกันเลยลูกเอ้ย
เออ ไอ้นี่เงียบไอ้นั่นร้องอีก ชีวิตลิเกเด็ก เออ ไปหนูไอ้หนูช่วยทำมาหากินลูกค่ารถพ่อมาแล้วลูก
ถวายบังคมเพคะท่านพี่ทั้งสอง
นะ
เจริญสุขน้องพี่
เอาน้องบีเอ็มเปลี่ยนไกเฟลไปเลยนะครับตอนนี้
เปลี่ยนกันง่ายเนาะ
เป็นยังไงบ้าง
เอาไม้ให้หน่อยเอาไม้ให้หลานเราหน่อย
สมบังคมพระเจ้าค่ะ
อ่ะ
ท่านพ่อท่านแม่หลานนะอ้อนบ้างหรือเปล่า
เออ
ก็อ้อนบ้างเป็นบางเวลานะพระเจ้าค่ะพอดีว่า หลานนะยังเล็กอยู่และที่สำคัญเลย กระหม่อมฉันเลี้ยงไม่ค่อยเป็นด้วยอะพระเจ้าค่ะ
โอ้โห ท่าทางจะลำบากน่าดูเลยนะดูสิเลี้ยงลูกเราจะเป็นร่างทรงไปแล้ว
เอ๊ะลูกเราสองคนทำไมหน้าเป็นเหมือนพ่อได้นะ ท่านพ่อ
ท่านพี่
หลานหน้าเหมือนมากเลย
ดูหน้าตาเศร้าหมองมีเรื่องใดทุกข์พระทัยหรือเปล่าพี่คะ
นี่นาตยามันก็มีเพียงเรื่องเดียวเท่านั้น
เอามา
นี่มันครบกำหนด1 ปีแล้ว
หนูรางวัลหน้าเวทีลูก
ที่หัวเมืองต่างๆ
ไปรางวัล
จะยกกองทัพมาไงน้อง
โถท่านพี่
ขอบคุณนะครับ
เรื่องนั้นท่านพี่อย่าได้เป็นกังวลไปเลยนะเพคะ
โอ้โหเดินเข้าใส่เว้ย
เออ ร้องเป็นพิธีไปเฉยๆลูก
ขอบคุณนะครับ
ไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้องเจนเย็นลูกเดี๋ยวป้าหาแม่ให้ใหม่
โอ้โห เฮ้ย
แหม
อันนี้เป็นพูดในเรื่อง
แต่ป้าหาไม่ได้เพราะว่าป้ารักเดียวใจเดียวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พูดแล้วหันมามองกูทำไมเนี่ย
ท่านพี่
ฮะ
เรื่องนั้นอย่าได้กังวลไปเลย
ครับครับครับ
ขอบคุณนะครับ
นาตยาผู้นี้
ไปไป
จะเป็นคนปกป้องแผ่นดินของเราเองหากแม้ว่าต้องเกิดศึกสงครามอย่าได้กังวลไปเลยนะเพคะเรื่องมันก็ผ่านมาเนิ่นนานแล้ว
พี่แต่ยังไงก็แล้วแต่หม่อมฉันก็ยังไม่ไว้ใจ
เฮ้
ไม่ต้องกังวลหรอก
อยู่ดี
ขอเดชะทรงได้โปรดอาชญาโทษมีพ้นเกล้าบัดเดี๋ยวนี้สมิงเลิศฟ้าแห่งสารวินนครได้ยกกองทัพมาทางทิศเหนือแล้วพุทธเจ้าค่ะ
สมิงเลือดฟ้ายกมาเหรอ
สมิงเลิศฟ้า
ใช่แล้วพุทธเจ้าค่ะฝ่าบาท
เสด็จพี่ อย่างที่น้องคาดไม่มีผิดเพราะฉะนั้นเก็บข้าวของแล้วหนีกันเถิดพี่ค่ะ
มา เทพทอง เราเป็นบุรุษชายชาตินักรบ
เสด็จพี่
เรื่องแค่นี้ไม่จำเป็นต้องหนีจัดเตรียมกองกำลังให้พร้อมวันนี้กูเทพทัตจะออกไปตัดศึกกับสมิงเลือดฟ้า
นี่
ช้าก่อนพระเจ้าค่ะท่านพี่ ศึกสารวินในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นเป็นเพราะกระหม่อมฉันเป็นผู้ก่อเอาไว้กับนาตยาถ้าเช่นนั้นกระหม่อมรามินทรขออาสาไปรับศึกสารวินในครั้งนี้เองพระเจ้าค่ะ
รามินทร
ถ้าเป็นความประสงค์ของน้องเจ้าพี่ก็จะไม่ขัด ขอให้เจ้าโชคดี
อย่าได้ห่วงเลยพระเจ้าค่ะ
ท่านพี่
สยา
การศึกครั้งนี้
พี่ฝากลูกด้วย
ขอให้มีชัยชนะกลับมา ไม่ต้องเป็นห่วงน้องกับลูกนะเบคะท่านพี่
ทหาร ไปกับเรา
โชคดีนะเบคะ
ไปก่อนนะลูก
ระวังตัวให้มากๆนะลูกนะ
โชคดีนะทุกคน
เสด็จพี่
อยู่กับแม่นะลูก
แบบนี้
ไป
เอา ธนาโยธินกับเมีย ก็พยายามอุ้มสายเลือดของนาตยาทั้งสอง ออกสู่สนามรบ
นาตยาชนะ
เอาเฮ้
จะหนีไปไหนวะ
มาช่วยเราด้วยเข้ามา
มาแล้วครับนาตยา
ถอยทัพไป
เฮ้ย
เอาไป บุกเข้าไปเลย เอาดิ
ไม่ต้อง
ทำไมอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวคนเนี้ย กูปราบเอง
นี่ในเรื่องลิเกเขาชอบผู้หญิงครับ
เกลียดลิ้นเหลือเกิน
เออ
นอกเรื่องเขาชอบผู้ชายหล่อ
เขาจะเอามาเป็นทหารไง
นาตยา นี่ไง
ว่ายังไงท่านโลกนารายณ์
ที่รักจ๋า
นี่ที่รัก
ไม่เจอกันตั้งนาน สวยเป็นกองเลยนะ
ท่านก็เหมือนกัน
จ้า
ตูดยังงอนเหมือนเดิม
โอ้โห มันก็ต้องใช้กระเดะเหมือนเดิมเลย
พูดอะไร เจ้าเราอ่ะคือบุรุษ
บุรุษ
สุดยอดของบุรุษ ที่เสียความบริสุทธิ์ทั้งรู้ล่ะ
โลกนารายณ์ ท่านยกทัพมาในครั้งนี้ สิ่งที่ท่านหวังเอาไว้ มันจะคงไม่เป็นอย่างหวัง
ลูกเยอะ
ท่านก็รู้อยู่ ว่าเรานาตยามีสวามีแล้ว และที่สำคัญ ยังมีพระราชโอรสทั้งสอง ท่านถอยทัพกลับไปจะดีกว่า
ถ้าวันนี้พี่ไม่ได้เจ้าไป เจ้ากับพี่ ก็ต้องตายกันไปข้างหนึ่ง
ก็ลองดู
กลับไปเถอะสู้เราไม่ได้หรอก เด็กเยอะพวกมึงเนี่ย
อุตส่าห์ยอมเธอทุกอย่าง มาพูดอ้างพูดอิง
ถอยทัพกลับไปถ้าไม่อยากเจ็บตัว
แม่นาตยายอดหญิง
โมโหแล้วนะ
มาทำเป็นหญิงพยอง เมื่อพูดดีๆแล้วมันไม่จบ เรื่องจำเป็นต้องรบ ต้องลา
ก็ลองดู
ไม่อยากจะฆ่า จำเป็นต้องฆ่าเพราะหมดเวลา ขอร้องพี่หมดเยื่อใยและนาตยาเราเจ้าโยนรักข้า ลงคลอง
มันไม่มีประโยชน์แล้วเรื่องอะไรถอยทัพกลับไปจะดีกว่า
ไม่กลัวหรอกเพราะฝั่งโน้นน่ะ มีแต่เด็กกับคนแก่แล้วเป็นเบาหวานด้วย
จงหยุดเถิดหนอพอกันที จงหยุดแค่นี้เถิดหนอ ส่วนตัวเราไม่ต้องมารอ เพราะมันมีข้อขัดข้อง ก็เพราะเรานั้น ไม่เห็นดี จะสามัคคี ปรองดอง
ข้าไม่หมด
องค์หญิงระวังตัวนะพระเจ้าค่ะ
ทหาร ท่านพ่อท่านแม่พาหลานหนีไปก่อน
นาตยา มาพบกับลูกชายทั้งสอง พร้อมด้วยพ่อขุนแม่ผัวนะครับ เอาละเธอจะทำอย่างไรครับพี่น้อง
โอ้นาเอ๋ยนาตยา เราถูกโยธาถล่ม ฉันแทบเป็นลมหน้ามืด ไม่มีที่ยึด ที่ถือ พารถ ทั้งคู่ เราพาเข้าสู่ป่าน้ำศัตรูมันบุก มารุกราม มันกำลังตามมาเตือน โยธินแม่ทัพ จงช่วยกันรับหน้าที่ โยธินจง องค์พี่ จะไม่ ให้มี ใครยืน
กระหม่อมเจ้า คนที่ แล้วพาหนีไปชายป่าเพื่อหนีกองทัพ ที่โยธา มันยกทัพมา กัน
ท่านพ่อท่านแม่ ถ้าเราพากันหนีตายแบบนี้ นาตยาเห็นทีว่าเราจะไม่มีทางรอด นาตยาจะใช้ปลายดาบ สลักอักษรไว้ที่กลางใจมือของพระราชโอรสทั้งสอง ถ้าวันนี้เราต้องพลัดพรากจากกัน เพื่อวันหน้าถ้าเราได้พบกันอีกครั้ง นาตยาจะได้รู้ ว่าเขาคือสายเลือดของนาตยารามินทร เจ็บเลยนะลูก อักษรพ่อ แปลว่าพี่ แม่สักไว้ที่มือซ้าย
เอาแล้วครับ ร้องด้วยความเจ็บปวด
แม่ไม่ต้องร้องนะลูกแม่ขอโทษนะลูก ขอบคุณของแม่ ไม่ต้องร้องนะลูก
โอ้โห
นี่ เสียงลูกร้องไห้ ฉันมองไป ทุกมือ แม่ขอโทษนะลูกขอบคุณของแม่ ไม่ต้องร้องลูกนะลูกนะ อักษร น้องแปลว่าน้อง พอแล้วพอแล้ว ไม่ขอโทษนะลูก มี เสียงร้องลูกรัก แม่ใช้ปลายดาบ ค่อยๆปัก หวัง สลักแทนชื่อ ระวัง ที่เกิดรอยแผลเป็น หวังที่เห็น กลางมือ ลูกแม่
ถึงแม้ว่าจะรักก็ต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อตัวผู้การจะได้จำกันได้
เฮ้ยนั่นไงอยู่นั่น ระยะ
เอา เฮ้
มากอ่ะตบมือหน่อยอ่ะเดี๋ยวออกกับเยสา อ่ะเก่งมากเก่งมาก เก่งมาก เหลืออีกฉากหนึ่งเหลืออีกฉากหนึ่งครับ โอเคอ่ะไป fighting เหลืออีกฉากหนึ่งครับ
เข้ามาใกล้ๆ ช่วยเอ็นดูโอวรา อย่าเพิ่งนั่งคอเครื่องคุณ ถ้าท่านผู้ชม น้องขอกราบขอบ
ฝากหลานด้วยนะถ้าฉันไม่ตายซะก่อนจะกลับมาเอาหลานคืนคุณป้าเดี๋ยวค่ะ
โอ้โห เหมือนจะรีบไปตามผัวครับ
โอ้โห
อะไรกันเนี่ยพี่ยังไงแล้วเนี่ย
ไม่ได้รู้ความยากลำบากไอ้ลูกกูเป็นโถงยังเอามาให้กูอีก
นั่นนะสิพี่
นี่ขออุ้มเล่นๆนะเนี่ย
อุ้ยพี่เดี๋ยวดูสิหน้าตาน่ารักจังเลยจ้าเลี้ยงไว้สักคนก็ดีนะพี่นะ
พ่อคุณ ยังไง อุ้ยตายแล้ว ดูสิเนี่ย
แม่จ๋าแม่จ๋าทำไมพี่คนนั้นเขาหล่อจังเลย
ว้ายแหมดูคนคนนั้นเขาหล่อจังเลยยังไงยังไงมึงยังไงมาอะไร
พี่มาลีพูดอย่างนี้ไม่น่ารักเลยนะจ๊ะ
โอ้
โอ้ยถูกลูก
ย ยังไงลูกไล่ไปเลย
แม่จ๋า
ทำไมจ๊ะ
เอาโอเคไม่เป็นไร ฉันดูแล้วนะ เด็กคนนี้ จำมั่มจำเก๋
ใช่พี่
จริง ๆ แล้วถ้าเราไม่มีบุญต่อกันจริง ๆ ฉันก็คงไม่ได้อุ้มแบบนี้ และก็คงไม่ได้มาเลี้ยง เอางี้ละกันนะลูกนะ แม่เองชื่อว่าแม่มะลิ
ศิลปิน
มา
ในทีมงาน
เก่งจัง มา เอาพ่อมา
กราบขอรับใจทุกท่านพร้อมด้วยนางเอกน้องนุ่น
เอ้ย
หรือน้องเนตรชนกจังหวัดสระบุรีครับพี่น้อง
อ้าวเล่นลิเกเสร็จแล้วถอดชุดได้เลย เก่งมากเลยครับน้องโฟล์คครับ เก่งมากเลย เดี๋ยวถอดชุดก่อน เอากี่ฉากครับวันนี้ อ๋อสามฉากอะครับ เก่งมากเก่งมาก
โอ้โห เอาค่าชุดมาเลยนะ เอาค่าชุดมาเลย
เอ้ยอะไรวะของเป็นนี้ ยิ้มหน่อย เก่งมากเก่งมากเก่งมาก นอนต่อ นอนเลย